วันจันทร์ที่ 17 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมงานรัฐพิธีถวายราชสักการะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ หอประชุมวิถีอีสาน ศาลากลางจังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธาน เวลา 9:30 น.ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ โรงเรียนสอนแก้วว่องไววิทยา ตำบลเดิด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร วันอังคารที่ 18 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมงานรัฐพิธีถวายราชสักการะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และวันยุทธหัตถี ณ หอประชุมวิถีอีสาน ศาลากลางจังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธาน เวลา 9:30 น.นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ดูแลบำรุง รักษาถนนโครงการ1จังหวัด1ถนนเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ บริเวณสนามหน้าห้างเทสโก้โลตัสสาขายโสธร วันพุธที่ 19 มกราคม 2565 เวลา 8:30 น.นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรมพนักงานตรวจแรงงานออนไลน์ ตามแนวทางปฏิบัติการตรวจแรงงานฉบับปรับปรุง ที่คำนึงถึงแรงงานหญิงข้ามชาติ ความรุนแรงและการล่วงละเมิด แรงงานทำงานบ้าน และแรงงานบังคับ ให้แก่พนักงานตรวจแรงงานรุ่นที่ 8 ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting
วันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม 2565 เวลา 8:30 น.นางสาวสุจิตา เยาวราช และนางสาวภัทรานิษฐ์ คงนิล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ จัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพ สถานประกอบกิจการตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ผ่านโปรแกรม Google Meet โดยมีนางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรเป็นประธาน เวลา 13:30 น.นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายอดิศักดิ์ ชาลี นิติกรชำนาญการ ตรวจแรงงานในสถานประกอบกิจการ ประเภทบริการทำความสะอาด และบริการรักษาความปลอดภัย จำนวน 4 แห่ง ในพื้นที่อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร วันศุกร์ที่ 21 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำเดือนมกราคม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เพื่อมอบหมายงานตามตัวชี้วัด และติดตามผลการดำเนินงานโครงการ และติดตามผลการเบิกจ่าย ให้เป็นไปตามแผนที่กรมกำหนด เวลา 14:30 น.นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 1 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ในระหว่างวันที่ 17-19 มกราคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร เป็นตัวแทนสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ มอบเช็คเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ให้แก่ลูกจ้างของบริษัท บิลเลียน อัลไลน์ แอนด์ ไทยโกลบอล จำนวน 4 ราย นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร นำเจ้าหน้าที่สำนักงาน สวมใส่ผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ทุกวันอังคารและวันศุกร์ เพื่อเป็นแบบอย่างแก่ผู้มาติดต่อราชการ และประชาชนทั่วไป ตามมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน